สามสิบห้า จังหวัดรับฝนต่อเนื่อง ฝนฟ้าอากาศพายุสวัสดีค่ะ มาพบกันในช่วงค่ำของวันพฤหัสบดีที่ เก้า มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ถึงแม้ว่าตั้งแต่ช่วงเช้าจนถึงช่วงบ่าย หลายพื้นที่จะรับรู้ได้ถึงสภาพอากาศที่ค่อนข้างร้อนอบอ้าว แต่ในขณะเดียวกันบางพื้นที่กลับมีฝนตกในช่วงบ่ายจนถึงค่ำ โดยหลายๆท่านได้คอมเมนต์บ่นมาว่า ฝนนี้เหมือนนัดกันไว้ เลิกงานทีไรต้องตกลงมาทันที ส่วนในบริเวณพื้นที่ที่ตั้งหน้าตั้งตารอฝน ฝนก็กลับไม่ตก แต่ถึงกระนั้น มรสุมตะวันตกเฉียงใต้ที่ยังคงมีอิทธิพลทำให้มีฝนฟ้าคะนองเกิดขึ้นในบริเวณประเทศไทย ยังคงพัดนำความชื้นเข้าปกคลุมอย่างต่อเนื่อง ซึ่งในค่ำคืนวันนี้ถึงวันพรุ่งนี้ ยังคงมีฝนฟ้าคะนองเกิดขึ้นได้ทั้งสิ้น สามสิบห้า จังหวัดซึ่งจะเป็นในบริเวณพื้นที่ใด ฝนจะเข้าไปตกในบริเวณพื้นที่ที่พ่อแม่พี่น้องทุกท่านกำลังตั้งหน้าตั้งตารอฝนอยู่หรือไม่ ไปติดตามรับชมรับฟังพร้อมกันได้เลยค่ะ
ขอขอบคุณทุกท่านที่กดติดตาม กดถูกใจเพื่อเป็นกำลังใจให้แอดมิน กดแชร์ ถ้าเห็นว่าคลิปนี้มีประโยชน์กับพ่อแม่พี่น้องทุกท่านนะคะ แล้วอย่าลืมกดกระดิ่ง เพื่อจะได้ไม่พลาดข่าวสารและสาระดีๆจากช่องของเราค่ะ ถ้ากดแล้วขอขอบคุณมากๆเลยนะคะ
จากโมเดลสภาพอากาศพ่อแม่พี่น้องทุกท่านจะสังเกตเห็นได้ว่าบริเวณประเทศไทยของเรายังคงมีฝนฟ้าคะนองกระจายตัวอยู่ในหลายพื้นที่ เนื่องจากอิทธิพลของร่องมรสุมที่พาดผ่านบริเวณประเทศเมียนมาและประเทศลาวตอนบนเข้าสู่หย่อมความกดอากาศต่ำบริเวณประเทศเวียดนามตอนบน ประกอบกับมรสุมตะวันตกเฉียงใต้กำลังปานกลางพัดปกคลุมทะเลอันดามันประเทศไทยและอ่าวไทยจึงทำให้มีฝนฟ้าคะนองเกิดขึ้นได้ต่อเนื่อง ซึ่งจากอิทธิพลดังกล่าว ส่งผลทำให้ในค่ำวันนี้ถึงวันพรุ่งนี้ ยังคงมีฝนฟ้าคะนองเกิดขึ้นได้ทั้งสิ้น สามสิบห้า จังหวัด ได้แก่บริเวณจังหวัดแม่ฮ่องสอน ตาก เชียงใหม่ กำแพงเพชร เชียงราย หนองคาย บึงกาฬ สกลนคร นครพนม อุดรธานี นครสวรรค์ อุทัยธานี สระบุรีกาญจนบุรี สุพรรณบุรี นครปฐม ราชบุรี สมุทรสงคราม กรุงเทพมหานครและปริมณฑล นครนายก ฉะเชิงเทรา ปราจีนบุรี จันทบุรี ตราด เพชรบุรี นครศรีธรรมราช สงขลา ปัตตานี ยะลา นราธิวาส ระนอง กระบี่ ตรัง และสตูล โดยทั่วประเทศจะมีฝนฟ้าคะนองอยู่ที่ร้อยละ สามสิบถึงสี่สิบ ของพื้นที่ ส่วนมากจะเกิดในช่วงบ่ายถึงค่ำ ส่วนคลื่นลมบริเวณทะเลอันดามันและอ่าวไทยจะมีคลื่นสูงประมาณ หนึ่ง เมตร บริเวณที่มีฝนฟ้าคะนอง คลื่นสูงมากกว่า หนึ่ง เมตร ขอให้ชาวเรือบริเวณดังกล่าว เดินเรือด้วยความระมัดระวัง ในบริเวณที่มีฝนฟ้าคะนองเอาไว้ด้วยค่ะ นอกจากนี้ขอให้พ่อแม่พี่น้องทุกท่าน ระมัดระวังในการใช้รถใช้ถนนในขณะที่เกิดฝนฟ้าคะนองเอาไว้ด้วยค่ะ นอกจากนี้ขอให้ทุกท่านดูแลสุขภาพเอาไว้ด้วย เนื่องจากสภาพอากาศที่ยังคงค่อนข้างแปรปรวน และแล้วก็มาถึงในช่วงสุดท้ายของคลิป ซึ่งก่อนจะจบคลิปไป ขอฝากพ่อแม่พี่น้องทุกท่านเป็นกำลังใจให้กัน ด้วยการกดถูกใจ กดแชร์ และอย่าลืมคอมเมนต์มาว่ารับชมจากสถานที่ใด สภาพอากาศในพื้นที่ของพ่อแม่พี่น้องทุกท่าน เป็นเช่นไรกันบ้าง แอดมินรออ่านอยู่นะคะ ซึ่งแอดมินต้องขอขอบคุณทุกท่านที่ติดตาม และร่วมรับชมคลิปของเรา และพบกันใหม่ในคลิปหน้า ฝนฟ้าอากาศพายุ สวัสดีค่ะ